สวัสดีครับ ข่าวนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นข่าว สำคัญสำหรับวงการ Power Plant นะครับสำหรับคนที่ทำโรงไฟฟ้านะฮะ เนื่องจาก โรงไฟฟ้าส่วนใหญ่นะครับในลาวก็ขายให้กับการไฟฟ้าลาวนะครับซึ่ง การไฟฟ้าลาวก็จะเอาไฟฟ้าเนี่ยไปบริหารจัดการในเรื่องของระบบสายส่งแล้วก็ ขายไฟ cross border ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับว่าการไฟฟ้า ของสปป.ลาวนะครับหรือ EDL นะฮะและบริษัท China Southern Power Grid ของจีนนะครับ ร่วมลงนามจัดตั้งบริษัท EDL นะครับ Transmission Company Limited นะครับก็เหมือนกับว่าการไฟฟ้าลาวหรือ EDL นะครับร่วมกับจีนนะครับ China Southern Power Grid นะครับ CSG ลงนามข้อตกลงผู้ถือหุ้นนะครับในการจัดตั้งบริษัท EDLT นะครับ EDLT นะครับเพื่อ ก่อสร้างโครงข่ายไฟฟ้าภายในสปป.ลาวและโครงข่าย ไฟฟ้าเชื่อมนะครับกับสปป.ลาวและประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็มีมูลค่าการลงทุนประมาณสัก สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับทั้งนี้การดำเนินงานทั้งหมด นะครับของ EDLT นะฮะชื่อบริษัทที่ร่วมใหม่นี้ก็คือเป็น EDLT จะอยู่ภายใต้ การควบคุมของรัฐบาลสปป.ลาวนะครับโดยบริษัท CSG ก็คือเป็นบริษัทจากจีนนะครับจะเป็นผู้สนับสนุนการเงินตลอดจนการดำเนินการก่อสร้าง นะครับและบำรุงรักษา โครงข่ายไฟฟ้านะครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าว ล่าสุดนะครับประมาณวันที่เจ็ดกันยายนหกสามนะครับก็มาเล่าสู่กันฟัง นะเดี๋ยวผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ บริษัท ที่มาร่วมทุนกับการไฟฟ้าลาวนิดหนึ่งนะ China Southern Power Grid นะ ก็เป็นบริษัทจากจีนนะครับ รายใหญ่นะฮะรายใหญ่ที่ ทำเรื่อง สายส่งนะครับทำเรื่อง Power Grid Supply อ่า Supply ไฟฟ้านะครับ นะตรงนี้ก็เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดี ในเรื่องของแหล่งเงินทุนที่สนับสนุน ระบบสายส่งของลาวนะครับ ทั้งเรื่องของโน้ตฮาวที่มาจากจีนนะครับ ก็ โน้ตฮาวด้วยแล้วก็ เงินทุนสนับสนุนด้วยนะครับ ก็จะเป็นผลดีให้ตลาด Power Plant เติบโตนะครับเนื่องจากว่าระบบสายส่ง มันเป็นหัวใจหลักของธุรกิจ Power Plant เลยนะครับ คือเวลาเราสร้างแพลนขึ้นมาเราจะขายให้ใครนะครับ ถ้าผู้รับซื้อไฟฟ้านะครับ อย่างการไฟฟ้าลาวนะครับ ร่วมกับจีนนะครับ มีเรียกว่าแข็งเรื่องการเงินนะครับ มีมีเงินทุนที่แข็งแกร่งเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่ทำ Power Plant นี่ก็ยิ่งจะเป็นผลดีต่อตลาดโรงไฟฟ้าครับ ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนทำโรงไฟฟ้านะครับ พอการไฟฟ้าลาวจับมือกับจีนนะครับ China Southern Power Grid ในการ เอ่อ เรียกว่าทำ Power
Grid ซื้อขายส่งออกไฟฟ้านะครับ มันก็เป็นข่าวดีนะฮะโอเค เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตผมก็จะมาเล่าแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ